รถคันนี้ฟรีดาวน์ไม่ได้ ฟรีค่าบริการไม่ได้ ฟรีค่าขนส่งเกิน 1,000 กิโลไม่ได้ มาฟังกันว่าฟรีอะไรได้บ้าง ฟรีค่าทำสัญญา ฟรีกงอ้อย ฟรีประกันรถ 1 ปี หรือ 1,500 ชั่วโมง ฟรีค่าแรงช่าง ฟรีค่าขนส่งในระยะ 1,000 กิโล สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 092-782-9680 ชัยรุ่งเรืองยนต์ 333 ยินดีให้บริการครับ